สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กันยายนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวสิงห์จะมีความแข็งแกร่งในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ คุณจะพร้อมลุยพร้อมสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ทั้งนี้อาจจะมีความใจร้อนมากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีการขัดใจกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าบริวารเจ้านายผู้ใหญ่พวกนี้นะคะ ชาวสิงห์อาจจะต้องใช้ความนุ่มนวลนะคะ เข้าหาอย่าใช้ความมุทะลุดุดันเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดศัตรูได้ง่ายนะคะ เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีความเอาจริงเอาจังในทุกๆเรื่องนะคะ อย่างเช่นเรื่องการงานการเงินความรักต่างๆเนี่ย คุณอาจจะค่อนข้างซีเรียสเป็นพิเศษนะคะ สำหรับชาวสิงห์ เพราะว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคเข้ามาหลายทางนะคะ ทำให้คุณต้องลุยฮึดต่อสู้นะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความเจ็บป่วยภายนอกนะคะ พวกอุบัติเหตุที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ เรื่องกระทบกระทั่ง อุบัติเหตุจากความใจร้อนต่างๆ อาจจะทำให้ชาวสิงห์เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่ายนะคะ ในเรื่องของความรักท่านที่ยังโสด บางคนอาจจะแฮปปี้อยู่กับเรื่องของชีวิตโสดนะคะ หรือว่าไม่มีเวลาโฟกัสในเรื่องนี้ อาจจะซีเรียสในเรื่องอื่นๆนะคะ หรือว่าบางคนที่ไปตะลุยจีบนะคะ หรือว่าออกตัวแรงเนี่ย เป็นช่วงที่ต้องกลับมาดูตัวเองนิดนึงนะคะ หรือว่า ผ่อนผ่อน เรื่องของการลุยให้ลดลงบ้างนะคะ เพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะกลัวเราได้นะคะ ว่าเราจริงจังเกินไปหรือเปล่านะคะ อาจจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวไปสักพักหนึ่งนะคะ ดูลาดเลาก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักช่วงนี้ให้ระวังเรื่องทะเลาะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ เรื่องแง่งอนกันนะคะ หากต้องการความชัดเจนให้ค่อยๆพูดค่อยๆเคลียร์นะคะ อย่าผีผามนะคะ จะทำให้ทะเลาะหรือว่าแยกทางกันได้ง่ายสำหรับบางคู่ บางคู่ก็อาจจะได้ห่างกันเพราะเรื่องงานเป็นเหตุด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ